มัญญาชาแก่กษัตริย์กัมพูชาติดตามได้ในเอเชียคอนเน็ควันนี้ค่ะ
Asia Connect เพื่อคนไทยเข้าใจเอเชีย
สวัสดีค่ะ นับถอยหลัง สองร้อยเก้า วันสู่ เอ อี ซี ที่บริเวณพระบรมมหาราชวังกรุงพนมเปญ ทีวีห้ารายงานว่าคณะสงฆ์จากประเทศญี่ปุ่น มองโกเลีย สิงคโปร์ และกัมพูชา พร้อมประชาชนนับหมื่นคน ร่วมเดินขบวนพระราชพิธีเทิดพระเกียรติพระราชสมัญญานาม พระศรีโลกธรรมิกราชที่ทางพุทธสมาคมโลกถวายแด่สมเด็จพระนโรดมสีหมุนี ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นสีของแผ่นดิน มีคุณูปการและปฏิบัติพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ ส่วนข่าวใหญ่ที่มาเลเซียขณะนี้นะคะ คือการรายงานข้อมูลลับจากหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นค่ะ อาร์ ที เอ็ม รายงานว่า New Straits Times อ้างข้อมูลจากหน่วยงานพิเศษของตำรวจอินโดนีเซียนะคะ ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตำรวจตระเวนชายแดนมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริต รายงานนี้เป็นผลสำรวจการทำงานของตำรวจตระเวนชายแดนของหน่วยต่อต้านการค้าเถื่อน กองทัพเรือ และสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่มีมากว่า สิบ ปีค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ รัฐบาลออกมาปฏิเสธข้อมูลดังกล่าว ต่อกันที่เวียดนามค่ะ วี ที วี รายงานว่าเวียดนามเตรียมแผนรับมือภัยธรรมชาติล่วงหน้า สิบห้า ปีนะคะ เน้นการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มประสิทธิภาพในการพยากรณ์ ซึ่งที่ผ่านมาค่ะช่วยทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตลดเหลือเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงปีนี้ ซึ่งกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ประเทศสมาชิกของ ยู เอ็น นะคะ ได้นำแผนการเซนไดไปใช้และพบว่ามีประสิทธิภาพค่ะ รถไฟความเร็วสูงอีกหนึ่งขบวนของอินเดียเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ เอ เอ็น ไอ รายงานว่ารถไฟความเร็วสูงนี้จะวิ่งผ่าน เก้า สถานีระหว่างเขตมานซาโรวาและจันโพ ซึ่งชัยปุระเป็นเมืองที่ หก ของอินเดียนะคะ ที่มีรถไฟความเร็วสูงและเป็นรถไฟที่มีความเร็วที่สุดในอินเดียด้วยค่ะ ปิดท้ายวันนี้ด้วยเจ้ากอซิลล่าค่ะ ตอนนี้กลายเป็นหนึ่งในประชากรของประเทศญี่ปุ่นไปแล้ว ซี ซี ที วี รายงานว่าทางการนับกอซิลล่าเป็นหนึ่งในประชากรของเมืองโตเกียว และยังแต่งตั้งกอซิลล่าให้เป็นทูตการท่องเที่ยวอีกด้วย กอซิลล่าแสดงภาพยนตร์มามากกว่า สามสิบ เรื่องนะคะ ซึ่งเรื่องล่าสุดคือกอซิลล่า สองพันสิบสี่ กวาดรายได้ไปมากกว่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ สำหรับวันนี้นิลยาลาไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
ใจเอเชีย
กลับมาที่ไทยนะครับ ระดับน้ำในประเทศไทยครับพี่หมวยขออนุญาตมาที่
ค่ะ
เที่ยงวันทันเหตุการณ์ก่อนนะครับ ระดับน้ำในไทยรวมไป